ไปไป เททำทางครับ ทำทางก่อนนะพี่น้องนะ นะพี่น้องนะ ถ้าไม่ทำก็ออกไปได้ครับ เนื่องจากจม รถแรงอยู่แล้วคันนี้ ไรสังกัดคันสีม่วงถอยคันเดียวหรือเปล่า น่าถ้ามาวิ่งถอย3คันก็ น่าจะเกะกะครับ มาแล้วหัวหน้าจุลุย งานนี้ต้องทำทางยาวเลย มาแล้วแต่เย้ยสายดันขาโหดครับ นี่ดินมันยุบอย่างนี้แหละแรกมันเป็นดินเหนียวนะครับไอ้ ก้อนนี้ขอเอาดินเหนียวมาทำทางนะ เนื่องจากเสียแจ็คครับโดนดันตูดยาวถึงข้างนอกทนไม่ไหว คันอื่น ไม่ได้ออกไปเลยอ่ะมาแล้วเต็มแล้วครับ อ้าว ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้ว่าทำถนนเสร็จแล้วว่าไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะจมหรือเปล่า มาดูเทพพิบุตรฟันหล่อครับหรือว่าตายเยอะเย้ย เอาให้ดีนะเดี๋ยววิ่งรถมาไกลอีกนะ อ่ะ มาดูครับรถแรง ไปจมไหม จมไหม นิดหน่อย ไปแล้ว เทตรงไหนอ่ะ อยู่กับเจ้า M6040 ครับเจ้าคูปต้านะพี่น้องนะ อ้าวลื่นลื่นลื่นมีลื่นดันตด โอ้คลิปนี้มันโอ้ อ้าวอ้าว <laughs> มีลื่นเอาดำลงดำลง เอาดำลงเอาดำลง งานนี้มีมันครับงานมันอย่างเดียว งานนี้มันครับโดนดันไป <laughs> โอ้ งานนี้ครับ ทำทาง นี่ครับมันลื่นอ่ะ เอาแต่เย้ยโดนดันแล้วเร็วๆ โดนจี้โดนจี้แต่เย้ย อ่ะคลิปนี้ก็เขาจะทำทางก่อนนะครับผม ถ้าผมจะ อัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะยาวเนาะ คลิปนี้ครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ นะครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ